สวัสดีครับท่านผู้ชม กับผมติ๊กฮีโร่ ก็มารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคย อี พี ที่สามนี่เป็น อี พี ที่ต้องคำนวณ สดนะเลขเป็นเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายน โดยเครดิตการคำนวณเป็นของ อาจารย์จุกปังจากซึ่งเป็นปู่ของผมเอง ได้นำเสนอไปงวดนี้เมื่อย้อนหลังไปงวดที่แล้วก็ก็เริ่มเข้าได้ตามเป้านะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะฮะ ดับ ดับหลักก็ทั้งหลักสิบ หลักหน่วยก็ผ่าน แล้วก็เอาเลขดับมาตัดก็มีเก้า เก้า ห้าเด่นอยู่ในชุด ก็เข้าได้ตามเป้า นะครับแล้วก็ก็เข้าได้ตามเป้า ตัวเด่นๆ ที่สรุปไปนะฮะตรงๆแล้วก็ ประมาณยี่สิบสามชุดก็มีเก้าห้านะเก้าห้าก็เข้าตามเป้าส่วนน้อยๆลงมาก็เผอิญ ไม่ก็เผอิญ ก็ก็ ก็มีแค่เก้าชุดเองก็มีเก้าห้าด้วยซึ่งก็ไม่อยู่ในตัววงก็ถือว่า เป็น <coughs> เป็นเก้าชุดที่กำลังจะพอเสี่ยงพอลงทุนกันได้ ความจริงไอ้ตัวแค่ประมาณยี่สิบสามชุดเนี่ย ก็พอจะ ลงทุนกันได้อยู่แล้วนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคมืออาชีพจะไปเอาแถวเดียวอะไรอย่างเงี้ยต้องก็ก็ต้องติดตามกันไปทุกงวดทุกงวดเดี๋ยวก็มีโอกาส นะ ต่อไปก็จะเข้าเรื่อง อ่าผลการคำนวณ ในงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายน เลยครับ ก็ปักหลักสิบ นะปักหลักสิบก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด ตัวที่ดับขาดไปก็หก เจ็ด เก้า นะต่อไปก็เป็นหลักปักหลักหน่วย สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ได้ทั้งหมดรวมแล้ว ก็คือสี่สิบเก้าชุด สี่สิบเก้าชุดก็กำลังพอดี นะฮะอันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ การ ตัดดับให้เหลือน้อยลงมานะฮะ ก็ใช้ทั้งหมดงวดนี้ท่านเสนอมาทั้งหมดสิบแปดสูตรนะฮะเริ่มกันที่สูตรที่หนึ่งเลยสาม สี่ ห้าไม่มาด้วยกัน นะสาม สี่ ห้า ไม่มาด้วยกันก็จะตัดเลยครับผม สาม สี่ ห้านะสาม สี่ ห้าตัดให้เยอะเลยสาม สี่ ห้า ไม่มาด้วยกันสูตรที่สอง สูตรที่สองคือหนึ่ง สอง สามไม่มาด้วยกันหนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามนะไม่มาด้วยกัน ไม่มาด้วยกันต่อไปสูตรที่สาม คือเก้าห้า เก้าห้า ก็ ตัดตัดออกไป ต่อไปสูตรที่สี่ สูตรที่สี่นะสองหกอ้าวสองหกก็ถูกตัด สองหกก็ถูกตัดนะฮะต่อไปสูตรที่ห้า สูตรที่ห้าคือดับสองสาม ก็ดับไปแล้ว สูตรที่หก สองสามหกสองสามหกไม่มาด้วยกันฮะสองสามหกก็มีสามหก ถูกตัดออกไป ต่อไปสูตรที่เจ็ด ฮะสามเจ็ดแปดสามเจ็ดสามแปดถูกตัด ฮะสามเจ็ดสามแปดถูกตัด แปดสามก็ถูกตัดด้วยแปดเจ็ด แปดแปด ก็ถูกตัด ฮะ ต่อไปสูตรที่แปด ฮะดับแปดเก้า แปดเก้าก็ถูกตัด ก็ถูกตัดต่อไปก็สูตรที่เก้าสี่ห้าดับสี่ห้า สี่ห้าก็ถูกตัดไปแล้ว ต่อไปสูตรที่สิบ ตัดห้าหกอ้าวห้าหกถูกถูกตัด ต่อไปสูตรที่สิบเอ็ดหนึ่งสองหกเจ็ดไม่มาด้วยกันหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหกเจ็ด นะหนึ่งสองหกเจ็ดดูตามด้วยนะครับ หนึ่งสองหกเจ็ด เราคิดคำนวณสดเลยฮะ สูตรที่สิบสอง สองสามเจ็ดแปด ฮะ สองสามเจ็ดแปดสองสามเจ็ดแปด ดับสามแปดไปแล้ว ต่อไปก็ สูตรที่สิบสามดับเจ็ดแปดสองก็ ก็ดับไปแล้ว ต่อไปสูตรที่ สูตรที่สิบสี่สามสี่แปดไม่มาด้วยกันสามสี่แปด สามแปดสามสี่แปด ไม่มาด้วยกัน ต่อไปสูตรที่สิบห้าดับหนึ่งสองเจ็ดไม่มาด้วยกัน ก็ถูกตัดไปมาแล้ว อ่าสูตรที่สิบหกเก้าศูนย์ห้าไม่มาด้วยกันเก้าศูนย์ถูกตัด อ่าถูกตัดไป ศูนย์ห้าไม่มี เก้าห้าถูกตัดไปแล้ว สูตรที่สิบเจ็ดสองสาม ตัดไปแล้ว สูตรที่สิบแปดดับสี่ห้าถูกตัดไปแล้ว ต่อไปจะขึ้นหน้าที่สองว่ามันถูก ก็จะเหลือ ก็จะเหลือตรงๆนะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะฮะ แล้วก็มาหนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสี่ สองเก้า สามเก้า สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดสอง แปดหก นะฮะ อ๋อที่ตกไปอีกชุดนะฮะศูนย์สองแล้วก็มาศูนย์สี่ด้วยตกหล่นไปชุดหนึ่งครับผม ศูนย์สี่ ถูกต้องอันนี้ศูนย์สี่ตกนะฮะ ทั้งหมดก็ ห้าสี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดชุด ยี่สิบเอ็ดชุดก็ยังเยอะอยู่ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะสรุปสรุปปักหลัก ได้ ยี่สิบเอ็ดชุด ได้ได้ยี่สิบเอ็ดชุด ตอนนี้เมื่อยังยังมากอยู่ยี่สิบเอ็ดชุดนี่คือเลขชุดตรงนะครับตรงเลยไม่ต้องไปกลับแล้วผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะ อันนี้งวด ประจำ ประจำวันที่สิบหกคย หกสี่นะ เดี๋ยวก็จะเทียบชุดสูตรอีกแนวหนึ่งซึ่งไม่ใช่เลขปักหลักซึ่งก็กำลังเดินดีเป็นอย่างมากเลยก็เอามาใช้ในงวดนี้ นะ ก็เดี๋ยวก็จะดูอันนี้พักไว้ก่อนอีกแนวทางหนึ่งก็จะเอาให้ดูนะครับ สูตรนี้เรียกว่าสูตรยอดเยี่ยม นะ สูตรยอดเยี่ยมนี่สถิตินะ อ่าสามสิบงวดสามสิบงวดพลาดไปแค่สองงวดเท่านั้นเองอันนี้ผมจะย้อนหลังให้แค่สิบ สิบเอ็ดงวดเท่านั้น ดูได้ตามภาพเลยฮะ ฮะ เลขเด่นนะชนกันฮะชนกันนะฮะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยชนสามสี่ฮะ ออกสี่ห้า ถูกนะครับ อ่าเป็นงวดหนึ่งมิถุนางวดสิบหกมิถุนาครับชนห้าหกเจ็ด ฮะก็มีเจ็ดออกหนึ่งเจ็ด งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะ สูตรหนึ่งกับสูตรสองชนกันเจ็ดแปดเก้าดูตามภาพนะออกสองเก้าถูกครับ งวด ที่สี่ฮะชนสามสี่ห้าสามสี่ห้างวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมออกเจ็ดศูนย์ผิดนะฮะ ผิดไม่เป็นไรตัวที่ไม่ได้ชน อ่าขอให้แฟนๆดูนะฮะตัวที่ไม่ได้ชนคือสองเจ็ดนะฝั่งนี้กับแปดเก้าศูนย์ มันจะออกศูนย์เจ็ด นะเนี่ยมันจะจับคู่กัน นะจับคู่กัน ต่อไปงวดที่ห้า ชนห้าหกเจ็ดฮะห้าหกเจ็ดสูตรที่หนึ่งที่สองชนห้าหกเจ็ดออกหกเก้างวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาถูกครับ อ่างวดที่หก อ่าชนกันหนึ่งสองสามฮะหนึ่งสองสามสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชนหนึ่งสองสามออกสิบหก สิบหกสิงหาออก สองสามมาสองตัวเลย งวดที่เจ็ด ชนกันสูตรที่หนึ่งที่สองชนกันเก้าศูนย์หนึ่ง ผลออกวันที่หนึ่งกันยายนออกเจ็ดเก้าถูกเก้านะฮะ อ่างวดที่แปด งวดที่แปด ชนห้าหกเจ็ด ออกเก้าศูนย์เวลาผิดปั๊บเนี่ยมันจะ ไอตัวที่ไม่ได้ชนเนี่ยฮะมันจะจับคู่กันเลยเก้าอยู่นี่แล้วก็ศูนย์อยู่นี่เห็นไหม อ่ะมันจะชนกับตัวที่ไม่ชนคนละฝั่งยิงกันเลยครับ ยิงกันมาออกเก้าศูนย์ ฮะงวดต่อไปนี่ครับ อ่าชน สูตรที่หนึ่งชนหนึ่งสองสามกับสูตรที่สองชนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามออกแปดสามครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลา อ่างวดที่สิบ ฮะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชนกันสามสี่ห้าสามสี่ห้านะออกสามแปดชนสาม งวดที่แล้วนี่ชนห้าหกเจ็ดฮะห้าหกเจ็ดไม่มาเนี่ยครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงตัวที่ไม่ได้ชนนี่เก้า อ่า อ๋อไอ้ งวดที่สิบเอ็ดขอประทานโทษครับอ่างวดที่สิบเอ็ดชนห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ออก เก้าห้าถูกต้อง งวดใหม่นี่สี่ห้าหก ฮะ กับ อีกศูนย์หนึ่งแปดเก้าศูนย์ชนเก้าศูนย์ เรามาตั้งตรงนี้เลยเก้าศูนย์หนึ่งชนเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะ เก้าศูนย์หนึ่ง เอาเก้าศูนย์หนึ่งเราเอาหนึ่งถึงศูนย์ใส่เราเอาเก้าตั้งก่อนเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ฮะเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดเก้าเก้าเอามาขึ้นที่เลขศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ตัวที่ไม่ตัวที่ไม่ถูกชนก็คือ สี่ห้าหกฝั่งหนึ่งกับอีก อีกฝั่งหนึ่งแปดสองสาม จับคู่กันฮะ สี่แปด สี่สองสี่สาม ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม หกแปด หกสอง หกสาม อันนี้มาได้ล็อกนี้เป็นแนวทางที่ไม่ได้ปักหลัก ยังไม่ผิดเลยผิดสามสิบงวดผิดไปแค่ สองงวดเท่านั้น แฟนๆโปรดพิจารณาแนวทางนี้ด้วย แต่ไม่ได้ปักหลักเดี๋ยวจะไปเทียบชนที่ที่คิดปักหลักไปแล้ว นะ ได้คิดปักหลักที่ทำไปให้แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัวนี้ เราก็จะไล่ว่าศูนย์สอง ศูนย์สองชนไหมชนครับโยงไว้ ฮะ ศูนย์สามมีไหมวงไว้ ศูนย์หก มีไหม ฮะศูนย์หก วงไว้ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ไม่มี อ๋อศูนย์เจ็ดมีครับศูนย์ศูนย์เจ็ดมีครับ ต่อไปศูนย์แปดก็มีครับ อ่ะศูนย์ศูนย์เก้าไม่มี หนึ่งสี่ ครับมีครับ หนึ่งแปด มีครับ หนึ่งเก้ามีครับ ต่อไปสองสี่อ่ามีครับ สองเก้า มีครับ ต่อไปสามเก้าก็มีครับ ต่อไปสองสี่ ก็มีครับ ต่อไปสี่หก สี่หกไม่มี ก็จะขีดไว้ไว้ก่อนอย่าไปตัดนะขีดไว้ให้ดูเฉยๆต่อไปสี่เจ็ด สี่เจ็ด อ่ะสี่เจ็ดไม่มีขีดไว้ก่อน สี่เก้ามีวงไว้ ต่อไปคือห้าสองมีไหมมีครับ ต่อไปคือห้าเจ็ด ไม่มีขีดไว้ ห้าแปด อ้าวมีครับ แปดสอง แปดสองไม่มีขีดไว้ก่อน แปดหกมี ศูนย์สี่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วเทียบชนกับอีกสูตรหนึ่งก็คือยังไม่ผิดก็ผิดไปอย่างที่บอกสามสิบงวดผิดไปสองงวด อันนี้ก็ ก็ไปชุดในแนวปักหลักเมื่อเทียบชนกันแล้วตัวที่ขีดนั่นคือคือตัวที่ ตัวที่ไม่ชนเพราะฉะนั้นตัวที่วงอยู่ในวงกลมเนี่ยช่วยดูให้ดีนะครับมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้าอันนี้สิบนะฮะ สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ทั้งหมด ชนแค่ นะ สิบเจ็ดชุด ตรงครับงวดนี้ อ่ะเดี๋ยวแผ่นที่สามก็คือ เหลือสุดท้ายแล้วก็คือเหลือสิบเจ็ดชุด ก็จะเอาให้น้อยลงไปอีกสักนิดนึงสิบเจ็ดชุดนี่ตรงนะ เดี๋ยวลอกลงก่อน ลอกลงก็คือศูนย์สอง นะที่ชนกันศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสี่ สองเก้า สามเก้า สี่สอง สี่เก้า ห้าสอง ห้าแปด แปดหก แล้วก็ศูนย์สี่ สิบเป็นสิบเจ็ดชุด สิบเจ็ดชุดนะฮะ สิบเจ็ดชุด ก็จะเอาเลขเด่นที่เคลียร์อยู่ที่หน้าปก มาวงอีกครั้งหนึ่ง สูตรห้าตัวยังไม่ผิดเลย นะสูตรสูตรห้าตัวยังไม่ผิดเลยมีสามสี่แปดเก้าศูนย์ก็จะมาตัดสามสี่แปดศูนย์ สามสี่แปดเก้าศูนย์ ตัวที่ไม่มีไม่มาคู่กันหนึ่งสองห้าหกเจ็ด ที่นี่มีไหมนี่ดูนี่ อ่าหนึ่งสองห้าขาดไปก็คือตัดเข้าไปคือห้าสอง ห้าสองนะหนึ่งสองห้าหกเจ็ด ไม่มาด้วยกันตัดได้แค่ไปชุดเดียวคือชุดห้าสอง ต่อไปนี้เลขเด่น ก็เดินมาดีหกเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งสองอันนี้เหมือนที่ให้หน้าปกเป็นตัวเคลียร์นะฮะ หกเจ็ดหนึ่งสองตัวที่หายไปคือสามสี่ห้า แปดเก้าศูนย์ สามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ สามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ไม่มาด้วยกัน สามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ ก็ตัดอันนี้ไปอีกชุดหนึ่ง สี่ศูนย์ เด่นนะหกเจ็ดหนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งสองศูนย์สาม ก็ถูกตัด หกเจ็ดหนึ่งสอง ศูนย์แปด ถูกตัดไปนิดแต่อย่าไปทิ้งนะฮะเผื่อสูตรสี่ตัวนี้ผิด นะสาม หนึ่งสองหกเจ็ดสี่สี่เก้าโดนตัด สามเก้าถูกตัด เหลือชุดเน้นๆฮะเน้นๆ จากสิบเจ็ดชุดฮะเน้นๆ ก็มีศูนย์สอง นะดูไปเลยศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองสี่ สองเก้า สี่สอง แปดหก สรุปสุดท้าย ศูนย์สองฮะศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสี่สองเก้า สี่สอง แปดหก สองสี่หกแปดสิบสิบชุด สิบชุดกำลังเสี่ยงกำลังกำลังพอดีอย่าไปเอาเลยชุดเดียวเดี๋ยวเลขดัง ก็ซื้อกันไม่ได้ซื้อแค่นี้พอ ถามว่า ในความคิดเห็นผมชอบชุดไหน ผมขอสักชุดนึงฮะตรงๆครับสองเก้า ชอบชุดหนึ่งนะชุดหนึ่งครับสองเก้า อาจจะออกชุดอื่นก็ได้แฟนๆอาจจะชอบชุดไหน ก็ดูเอาพิจารณาดูตามใจชอบ อี พี นี้ ก็ขอจบไว้แค่นี้ ถ้าหาก ผลงานของผมดี พอเป็นที่เชื่อถือของ แฟนๆได้ ก็กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผม นะกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับผมติ๊กฮีโร่ ก็จะพยายามนำเสนอสิ่งดีๆ มาให้ทุกท่าน เพราะ นะจะนำประสบการณ์ นะมีมานาน มาให้ทุกท่านได้ชม เพราะผมไม่ใช่นักคิดหน้าใหม่ เป็นนักคิดที่มีความสามารถมานานแล้ว มีทั้งผลงานในหนังสือพิมพ์และนิตยสารชื่อดังมาก่อน นะเฉพาะนิตยสารจุกจุกบางจาก ก็ช่วยกันอุดหนุนด้วย ซึ่งเป็นของแท้ที่ที่นำผลงานมานำเสนอ แล้วก็มาดูการคำนวณสด ประกอบไปด้วยชุดไหนที่ชนกันมาก ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ไว้ อี พี ต่อไปจะเป็นผมจะคำนวณสดสองตัวบน ก็ อีกวันสองวันนะฮะ อดใจรอนิดนึงผมจะคำนวณสด สองตัวบนนะ อันนี้เป็นแค่สอง สองตัวล่าง คำนวณโดยจุกบางจาก ต้องให้เครดิตท่านปู่ของผม เป็นผู้นำเสนอครับผม ก็ขอกราบสวัสดี ฮะ แฟนๆทุกท่านเพียงแค่นี้ครับ